มาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับมาครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกนะ มาครับอีกหนึ่งคันครับรถสี่ประตูที่ ประมูลไฟฟ้ามาอีกหนึ่งคันนะครับไหนๆไปแล้วครับ ผมให้บัง ขับ ออกมาให้พี่น้องเราดูเลยนะครับ เนี่ยครับเป็นรถที่ผมว่าอ๋อบังน่าจะเอาไปปัดฝุ่นนะ <laughs> เดี๋ยวให้บังปัดฝุ่นเสร็จเผื่อดูดีนะครับ ก็คันนี้ผมว่าจะเก็บไปใช้จำได้ไหมที่ผมบอกว่าเก็บไปใช้คันหนึ่ง ที่วิ่งได้แสนกว่ากิโลนะครับ นี่บังมาปัดฝุ่นครับ แล้วทีนี้ผมไปได้นิสสันนาวาร่าคันนั้นมาผมก็เลยจะเอาคันนี้มาลงให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราดูนะครับ เป็นชื่อผมนะคันนี้เป็นชื่อผมเรียบร้อยนะถ้าจำไม่ผิด น่าเป็นชื่อผมละไม่ชื่อผมก็ชื่อแฟนผมละ คันนี้พร้อมโอนให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราได้เลยนะครับเดี๋ยวให้บังปัดฝุ่นก่อนเนี่ยบังปัดฝุ่นแล้วครับ ให้บังล้างไว้นานแล้วนะแล้วก็จอดไว้ในเอ่อ ข้างหลังนะครับจอดไว้ในโรงจอดข้างหลัง แล้วทีนี้ผมก็เลยว่าบังวันนี้ผมอยู่ร้านเรามาทำคอนเทนต์กันนะครับคุยกับบังนี่บังปัดฝุ่นละ ปัดฝุ่นออกก่อนครับฝุ่นเยอะนะครับ แล้วคันนี้ผมจะตั้งขายเท่าไหร่ เอฟ ซี เราพี่น้องเราท่านไหน ที่ติดตามผมนะครับจะรู้ว่าผมประมูลมาวันไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ ประมูลมามันมีสองคันคู่กันจำได้ไหมที่ติดตามผมนะครับ แล้วผมจะขายเท่าไหร่มาดูกันครับ เอามาครับ ดูบังทำความสะอาดแล้วครับ อันไหนครับ นี่อย่างไรนี่ อ๋อครับครับครับ อ่ะเขาส่งเอกสารมาให้ อ่า อ่ะไปครับนี่เห็นไหมครับ อ๋อครับ อึบอึบอึบ อ่าเริ่มดูดีแล้วครับบางว่าดูดีแล้วยังบาง ดูดีแล้วครับผม <laughs> มาผมจะขายเท่าไหร่คันนี้ เอฟ ซี เราพี่น้องเรารีบเลยนะ ขับดีมากนะครับผมทำอะไรใหม่ไปหลายอย่างจำไม่ได้ว่าทำอะไรใหม่ไปมั่งช่วงล่างทำใหม่แล้วมั้งบาง ใช่ไหมขับดีเนาะ จวดจ้าดยวบยาบเอาดูเดี๋ยวให้บางถอยก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวให้บางถอยตั้งลำก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะฮะ เอาดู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  แหวบ ไม่ต้องห่วงครับขับได้ทั่วไทยนะครับคันนี้นะ ยังโลโก้ไฟฟ้ายังอยู่อยู่เลยแต่ผมติด ผมเอาไว้ ก็จะให้ ทีมงานใช้นะครับให้ทีมงานใช้แต่ มันก็อย่างว่านะรถมันเยอะแฟนผมเลยบอกว่าขายออกสักคันเถอะ <laughs> ผมก็เลยเอาขายก็ขายเอาไปดูรถกันครับผม ดูครับมามามา เนี่ยเห็นไหม หลากหลายนะ เนี่ยยืนพื้นสวยอะไรสวยหมดเลย เครื่องไม่ต้องพูดถึงครับสวยครับจนผมเก็บไว้ใช้อ่ะคันนี้คันนี้วิ่งได้แสนกว่ากิโลแสนนิดๆนะ นี่ครับ มาขับกลับได้เลยขับได้ทั่วไทย ไปไหนก็ได้ไปไหนไปกันคันนี้บอกเลยนะครับเอาดู นะครับ เครื่องครับ ดู บางคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ดูดิ ผมจำว่าแสนแปดหรือเปล่า
ตอนนี้ขึ้นแสนเก้า
วิ่งได้แสนเก้าแล้ว
ครับ
อ่ามาอยู่กับเราก็ใช้นานแล้วเนาะตั้งแต่นู่นเนาะ เอามาดูภายในครับ ภายนงภายในครับแอร์เย็นไหมบาง แอร์เย็นเฉียบครับไม่ต้องพูดถึงรถใช้งานตลอดครับ นี่ครับ อ้าวครับรถเป็นชื่อผมนะรถเป็นชื่อผมนะคันนี้นะ เป็นชื่อผมครับเอา ดูผมครับ อ่าให้ดูพาดูภายในหลังคงหลังคา ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะครับหลังคาไม่ต้องพูดถึง เบาะแอร์พรมเย็นหมดครับไม่ต้องห่วงนะ ดูครับ พื้นพรม ดูครับ เอี่ยมครับเอี่ยมอ่องอรไทยนะครับ เอี่ยมสุดๆเอี่ยมจริงๆครับคันนี้ดูขวดน้ำขวดอะไร <laughs> ยังอยู่หมดเลย เอามาดูข้างหลังครับ สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่จะเอาไปใช้งานขนคนงานขนครอบครัวพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ เบาะข้างหลงข้างหลังพร้อมนะครับ พร้อมโอนเป็นชื่อเราในทันทีนะครับชุดโอนเรียบร้อยไม่ต้องไปยุ่งยากเรื่องเอกสารเพราะว่าเป็นชื่อของพวกผมเรียบร้อยเดี๋ยวผมเซ็นโอนมอบอำนาจโอนลอยให้นะครับ พี่ดู ดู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 ช้าๆไปเลย ทีละบานครับ อืมกรึบครับ ดูครับ ฝากระโปรงหน้าครับมีรอย จอดตากแดดหน่อยแต่ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรแต่ก็โอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วป้ายทะเบียนกาฬสินธุ์เรียบร้อยเห็นไหม ป้ายทะเบียนกาฬสินธุ์เรียบร้อยครับ เนี่ยจนผมติดชื่อติดโลโก้ร้านเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย ก็เพราะว่าตั้งใจจะเอาไว้ใช้อ่ะ ทะเบียนหกเจ็ดครับธันวานะครับ ธันวาหกเจ็ดก็ตั้งใจเอาไว้ใช้จนติดโลโก้ติดชื่อร้านติดอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเพราะว่าจะเอาไว้ใช้จริงๆคันนี้นะฮะ พอมันมันก็ใช้ไปแล้วทีนี้ มันหลายคันอ่ะแฟนผมก็เลยบอกว่า ขายออกหน่อยคันนี้นะครับผมก็เลยเอาเอานิสสันนาวาร่าไว้ใช้ก็เลยขายคันนี้ออกนะครับเพราะว่าราคานิสสันนาวาร่ามันสูงกว่าคันนี้ นะครับสูงกว่าคันนี้ผมก็เลยเออเอา เดี๋ยวคันนี้ให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราดีกว่าแล้วราคามันก็ยังไม่สูงด้วยราคาก็มิตรภาพด้วยขายคันนี้ออกไป เนี่ย ใช้ยาวๆไปเลยเออเดี๋ยวมีตำหนิครับตำหนิก็ตั้งแต่นู่นนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นตำหนิไหมก็รอยเหมือนกับขับเบียดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับประตูเปิดเปิดปกตินะไม่มีปัญหาอะไรนะเอาดูครับ ไม่มีปัญหานะเห็นไหม ไม่มีปัญหาอะไรครับเปิดปกตินี่โลโก้กฟผยังอยู่อยู่เลยเห็นไหม <laughs> ลบออกแต่มันลบออกไม่หมดนะครับ ยังอยู่ปกติเหมือนเดิมอันนี้ตำหนินะครับ เนี่ยรอยเบียดรอยอะไรหน่อย เดิมหมดครับไม่มีชนไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่มีเบียดนะ บอก เอฟ ซี เราบอกพี่น้องเราก่อนมีเบียดแต่ไม่มีชนผมรับประกันรับผิดชอบให้รับประกันความพึงพอใจนะครับ ส่งฟรี ส่งฟรีในระยะทางห้าร้อยกิโลเมตรนะ ส่งฟรีห้าร้อยกิโลเมตรแต่เกินห้าร้อยกิโล คิดตามระยะทางเป็นเรื่องปกตินะครับหรือว่า เอฟ ซี เราพี่น้องเราจะนั่งรถมาขับกลับได้เลย ขับไม่ถึงคืนเงินทุกบาท ขับไม่ถึงรับผิดชอบให้ทุกอย่างนะครับ ยังไงก็ขับถึงถ้าขับเหมือนคนปกติทั่วไป <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรารับสายซ้อนอีกแป๊บหนึ่งต่อครับ นะฮะ ก็ให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเรานะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวรถไปธุระ ที่มันต่ำไม่สูงขึ้นรถง่ายนะครับใครที่กำลังมองหารถลักษณะนี้โทรหาผม นะฮะ อยากให้ได้ไปใช้จริงๆคันนี้จนผมตัดสินใจเก็บไปใช้เพราะว่าไมล์มันน้อยไมล์ตัวนี้แค่ แสนเก้าเองไม่ถึงสองแสนน่ะนะฮะ ไมล์ตัวนี้แค่หนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโลไม่ถึงสองแสนกิโลนะไมล์ตอนนี้นะ อยากให้ เอฟ ซี อยากให้พี่น้องเราเอาไปใช้จริงๆคันนี้ครับ ก็มันเป็น เป็นยังไงอะ เป็นน่าใช้เอาจริงๆ <laughs> ผมไม่รู้จะอธิบายไม่รู้จะพูดไปยังไง มันน่าใช้ดูดูดูความสวยของรถสิ ก็สวยจริงอะ จนติดโลโก้ติดสติกเกอร์ร้านผมอะทั้งหน้าทั้งหลังอยากเอาออกก็เดี๋ยวจะเอาออกให้ไม่เอาออกก็ติดไปอย่างนี้เลย เอาอย่างนั้นนะครับอ่ะโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ เปิดราคาอ่าเดินทางมาถึงช่วงเปิดราคาแล้ว จะเปิดราคาแล้วนะ จะขายถูกๆนะ ขายถูกๆนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น ห้าพัน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครั้งที่หนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครั้งที่สองหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครั้งที่สามสามครั้งก็ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราท่านไหนคนไหนเร็วคนนั้นได้นะครับ ก็ ชอบก็สามารถโอนมัดจำจองได้เลยนะครับ โอนมัดจำจองได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงจองกับผมได้รถแน่นอนนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน ชื่อนี้การันตีความมัน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ช้าหมด อดนะครับ